กาบสบายดีเลยสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเวิดตสุขุสุคนบ่าวาชีวิอยู่ภายในและกะต่างประเทศแม่ชมวังกันยินดีต้อนรับเข่าชูซองแม่ชมวังชาแนลเนาะสุคนโดยมื้อนีนกัลูกสาวแม่ชมวังได้มาฮอดบ้านเป็นที่เรียบรนะ้อยเนาะแม่ชมวังสิถามความรู้สึกของลูกสาวของแม่ชมวังเนาะที่ได้ไปเที่ยวฝั่งไทยว่าความรู้สึกของ่นเป็นยังไ้ได้ไปเที่ยวฝั่งไทยสิให้เป็นเราสูฟังเนาะทุกคน โ <Okay, S 2> อเคข้าไปเบิ่งไปชมไปถามชาวชมวังพร้อมกันเลยเ้ยร้องเพลงพี่น้องเลยได้ยังได้มาน้องล่ะกะ็บ่ได้เหน็นแจ๊บ่หลายส่วนเราถึงมีแต่ของฝากอีซีเปินฝากมาค่ะเพราะว่าขามาเนี่ยเขาบริเวรเลยเพราะว่าขี่รถยาวเลยโดยบริเวรกันเลยบริสุทธิอ์ของฝากวันแดดรก็ะทำให้ขึ้นรถกับเวลาเฮาชิลร่ซื้อเครื่องซื้อของมันกั บมมีเวลาลงเนาะโดยเป็นบ่จอดไห่เป็นวัจอดต้องฮอดบอลคิวจอดเมนบ่โดยอ๋อโดยไปเที่ยวอ่าเพื่อนเป็นที่ไหนเที่ยวบ่อกะถามว่าผู้คนกะนิสัยดีอืมแต่ว่าอยากลงทางแน่หนึงมันมีแต่ตึกทางประเทศไทยเพคนนะโดยโมีแต่ตึกสูงสูงอ๋อถือว่าไปครั้งแรกบ่ถือว่าแรกไปเที่ยวตึกสูงที่สุดนะ แรกแต่ว่าไปประเทศไในประเทศไทยนที่ขั้นสามแต่ว่าสองขั้งนี่เข้าไปเคมุกอุดรหารอีอ่าได้เข้าไปในตัวเมืองเลยในขั้งแรกขัข้งแรกตัวที่น้องไปเที่ยวในหากะมานี่เนาะโดย<อ>ขั้งแรกก็ไปคุ้มเลยคุ้มเลย <laughs> ไปจิกมือก่อนละ่ะไปวันที่หนึ่งเนาะแต่ว่าฮอดพุ่นกะวันประมาณวันที่สองิอม่มเที่ยวกับวันที่สาม,มกลับมากะเมื่อวันที่สิบสองเนาะ ที่ต่อแบบเนี้ยที่สิบสามเหมือนันนี่สิบสามป้าไปพุ่นหลายมือเลยแม่สิบแม่สิพย์ชงมือแล้วป้ากลับมาลงมือลงวันบ้าเนี่ยคอยๆคอยนด้อว่าจะได้ลูกเขยมาน้ำบ่ขว่าคุณน่ะทั้งแม่ยังคักหน้าบ้าเนี่เอาว่าที่รูกเขยคนไทยมาเลยติเออยังคักแน่บ้าเนี่ยชมบังขึ้นบอกมาซื้อไผ่แม่เลยนุ่งละมาแยู่หลายเพิ่น ถึกใจแม่พี่น้องไงเต็มรถแล้วนะบ่มีบังไซเออพี่น้องแต่ว่าเราได้กระถึกใจแม่ได้เนาะที่บ้านเราคืบางวันลายพ่นเนาะอ่า่านบ่มีบังไซบังเมียนมาสั่นอออ่าทำมากคือว่าได้ให้หน้าตะก้าคำดำหน้าแบบบ่มีบนโลกเลยนะเหยียบตีนกันเลยโอ้โหจิบมแล้วเองให้หน้าจิ้ตีเลยเลยอ่ะเราหยอดบ่มอนแม่พี่น้องไย บ่ได้เห็นน้องสวังแต่เหึงคิดฮอดได้เนาะแม่น้องสวังเนาะแม่นคิดฮอดด้วยก็จะขีนหอดแล้วก้อยข่อยบ่งคิปลูกข่อยนั่นจนน้ำตาออกข่อยกะบ่แม่นให้ตะตุ๊มตะปูไ่ได้เห็นยังมื้อนั้นอ่ะมือกันเพิ่นจากลากับ FC นี่โอ้แต่ไห้นั้นเออแม่นข่อยเบิ่งข่อยกับไห้นข่อยไห้ข่อยนั้นื้อนี้ขอลาเฮียนไปเปิดให้หมูในครูเบิ่งในครูกับไห ที่วไปกับเอแม่วันคำ่แม่นเออตนั่แม่ตาวนั่นาะแม่ถ้าเอื้อับวันเอื้อยกับให้น้ำตากระลเอาพ่อคิดว่าเป็นยังไงอ่ะเอาให้น้ำตาโอ้ยวัดสันเนาะอันนี้กะมันคข่วยเนาะแบบมันซาบซึ้งใจเนาะแบะเพื่อนกระไล่มือเพื่นกะดูแลอย่างดีเลยเขาก็ฮักแทงแบบเป็นพ่อผู้นึงมาชั้นชัเนาะเขาสิไปแบบเขาสิจากเพื่อนมันกะ แบบตื่นจันใจมันบางคนก็ดีครับในเฮานะในเรื่องมีวิวหลายเติอเลยบนน้อยด้าน้องสว่างเมเลยตาเดนโปเนาะบนน้อยแล้วเห็นว่าถือว่าอาเที่ยวไปเที่ยวแต่ละเทื่ยนี่ทั้งพ่อเพป็นบ้าพาไปนุ่งละแม่ประมาณหาเงอนะนัดคนพาไปแต่แย่กันกับไปเองบันไดกันไปเองเลยโลยโอ้ไปได้จังใดบุญย่านลงบุญลงละจับ GPS เอาแล้วก็จ้างรถโอ้ไปน้ำอ p s โดยประเทศเดียวประเทศเพิ่นร่วแบบ G P S นี้ค่อนข้างจะแบบว่าสบายแฮงเพราะว่ามาจาก FC ฟซีพูน่านล้วก็ไปเที่ยวกับ FC อันภูมิยิ่งนั่นเนาะไอ้าวอันมีหลายคนบ่อะผู้ชือตานี่อ๋อออก็่อนสิกลั๊บมานะโอ้ก่อนชิกลับมาไปเที่ยวกับอันเอฟซ้ภูชือเอต้าแี่เป็นแบบนื้อยเพิ่นโอ้ไปเฮ็ดเน้เป็นจังได๋เพื่อนชานเพิ่น ก็ลาใหญ่เพิ่นอยู่บ้านจัดสรรโอ้คือว่าลาใหญ่ลางเตเนะ่นก็พาไปกินอาหารโต๊ะปินเองเาบูชิกินไปกินเาบูกินเชบูบ่โดยเป็นจังไรอาหารเาบูขาดเยอะขาดเยอะบ่เคยกินโอ้ยเพิ่นพี่น้องเอ้นาะได้ยินน้องสมวังว่าสาลายกับม่วนแล้วอืมอ่าถ้ามีโอกาสก็อยากไปอีกบ่น้องล่ะ ยักไปอีกเยอะยักไปอยู่เนาะห่ามเลยลูกเคยนะใกล้อยู่ประอยู่เพื่อนเลยลูกเคยเที่ยวไปเล้เที่ยวไปเที่ยวมากกับบ้านนี้ได้บัดชัลูกเคยมาตอนแม่บ้านนี้แมียนเมื่อคืนนี่แม่เพิ่ยกับจินตกใจบ่เออเพิ่นมาคืนนี่เขายังนั่งเฉยอยู่มาจากมุ้งกอดองหล้าเมื่อคืนพอดเพื่อนนี่ประมาณหนึ่งหนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มตอนแรกเนาะยังพูดในนอน่อยกับหากระอำน้ำแชหัวแล้ยหาแต่ว่าบ่ไดรของเมื่อบ่รลกสาวมาของทำบ่าเชยโยว่า พี่ไอ้เพิ่นถามว่าใช่ยูหึงไรใช่ไหมพิ่นบอกว่าวันพุธบัดโมเมนต์ซะวันพุธเออวันอังคารวันอังคารเออเอาไปได้กะแบบมาสะพ้ายน่านนอกสบายเนาะพอเพิ่นให้แล้วพอเพิ่นนีใจแม่แล้วพอได้ให้พอเพิ่นให้โอ้ยน่าเห็แต่น้อกสบายเข้มแข็งเนาะคือมาเห็นให้น้ำพลอยพอได้ให้นะโดยน้อกสบายถือว่าเข้มแข็งอยู่เนาะบัดมือจิจากเอฟซีบัดให้จนขี้มูกโป่งเพห็นแม่เลยบัดมาเห็นพ่อบัดถือว่า แทนยังดีใจใช่ไหมลาะเนาะดีใจยังจะพอแล้วกลัวแสดงว่าเอฟซียู่นั้นพี่ชมวังเออตื่นตันใจเพิ่นกะทําคนดีกบชมวังนะชมวังก็ดีใจเนาะเรื่องตื่นตันใจมันก็ตื่นตันใจเนาะล่ะเนาะเพราะว่าเข้ากับพูดจักกการทานทางโทรศัพท์เนาะแมนพอไปเห็นตูวจักเพิ่งทรา่านก็ฮู้จักทอมเมอที่ไปนอนเพื่อนเพิ่่นะหละแล้วกะเพิ่นก็ภาพไปดินไปเที่ยวเนาะเพิ่นกะถือว่าเป็นคนดีพู้เนืงอเลยเนาะม ตอนแรกยังขึ้นจะได้ตอนนั้นเป็นหมกตะวันพาไปนะเขากบ่อกว่าเพิ่นธุสีชนิทกันซ้ำได้ค่ะนะตอนแรกเขากะย่านว่าผู้ใหญ่หันชิ้ตัวนะโดยโเขากขึ้นไปต่างๆนานาแล้วเนาะอีกอย่างกัน้องสวังกันนาฮักเนาะเนแต่แพงในไปในย่านเพิ่นตัวไปขายเช่นชีบเลยคิดไปก่อนแล้ว โมยันรูว่าสช่ไล่เพิ่นว่าเพิ่นคบคิดของเขาเฉยๆเขาบอกเลยว่าสช่ไล่เพื่อนความคิดน้องสมหวังอยากเพิ่งไปยังไงเนาะอยู่ไปประมาณเมื่อหนึ่งกัดเออกัดเริ่มคล้ายๆตรงนี้แล้วกัดเออเพิ่นกัดเป็นคนดีนะเพราะว่าตั้งแต่ตื่นเช้ามาเพิ่นกัดพาไปกินข้าวเศร้าเนาะครบสามมื้อเลยอาหารน่ะคนละไม่นี่งปะเลี้ยงอิ่มไปเลยแล้วได้กัคิดได้เอาเป็นเรียงอิ่มคักแท้ว่าเพิ่งจะไปขายว่าเห็นตุ้ยไ่ตื่นเล วันนอค่ะไรเมื่อก็เรียกทักแค่วะเนาะบ่ได้กก็คิดไปเองเออเองโดยทั้งที่ทั้งพอเพคนนั้นยังบ่ได้คิดอย่างเลยโดยอ่าห้ากับคิดตุตุตะตะแมต่างๆนานาเนาะเพราะว่าห้ากับไปไกลบ้านไกลเมืองแน่เด้โลยอีกอย่างก็ห้าบ่เคยไปไกลปานนั่นเลยก็เลยคิดย่านใบก่อนโดย ว่าเอฟซีได้คนเพื่อนกับเมนมาบอกว่าระวังตัวเลยเด้อว่าจกแช่จากซีแหงย่านขึ้นไปอีกแหงย่านเขาไปใหญ่เลยบานี้เนาะเมนมาเต่าย่านย่างเดียวแล้วนาะย่านไปเบิดแล้วเมนบอกเอเขากล่าวเคยไปไกลครั้งแรกเนาะโดยไกลพอไก่เมียช่ไหมนี้โดยโดยโดยเมนอันที่ว่าไปอันสิบสิบแปดมื้อเนี่ยคือนับตั้งแต่ไปกับเจอพ่อเพื่อนกัรวมหมดเลยรวมหมดเลยเมนบอกรวมนับตั้งแต่มื้อเดินทางเลยเมนคันนับตั้งแต่มื้อเดินทางกะบสิบสามมื้อ S <S แต่ว่าเริ่มตั้งแต่เมื่อเที่ยวอ่ะสิบเมืออ่มออยู่เพิ่นพอเพิ่นหาเมืออ่อแล้วก็เที่ยวเองอีกับประมาณหามื้อโดยโดยอยู่ก็พ่อเพิ่นพอเพิ่อนอ,อ,อนยูกยออย่กับภครนรงงอ้ยอยูู่้เดียวอยูู่้เดียว,ยยวพเพิ่นโดยดูเพิ่นได้ะ ลูกเพิ่นกัอยู่อ่าเหตุงานอยู่อีบอนนอนอยู่บอนคำบ้านเฮาไสิใช่นมว่าออกเคื่อนไมาซี่น่ะโอ้ไปออกเอาลูกเอาผัวแด้ว่าดยน่าจะแมนบ่เพื่อนถามบ่กคยถามโดยว่ง่ายก็แบบมีครอบครัวแล้วออกเป็นเพื่อนตัวเองนะเนาะคือคู่บ้านเฮานะวันนี้ไปเพื่อนไปเห็นน้องสมบังก็เห็น่าทั้งเอยมุกล้วันหรือว่าน้องดาวโดยเพื่อนกับฮับฮักแพงแบบลูกผู้นึงเลยแม่นบ่แมนอ๋อโดยโดยแบบ พอนอกสบางได้มาเลยติดต่อหาเพิ่นอยู่บ่นี่ติดต่ออยู่อืมติดต่ออยู่เนาะเพิ่นอยู่แต่ว่าเพิ่นติดสายเออบ่เป็นหยังพี่น้องเ้เนาะอันนี้แหละเพิ่นคิดฮอดผู้เจ้าของเพิ่นเนาะลูกเพิ่นออ้าวเป็นหยังพี่น้องเ้เนาะอ่ะออกไปบดนี้เนาะออกมาออกมาออกยูโรจักไปแเออเนาะกคือวา้เนาะล่ะเนาะ เทากัไปต่างทิ้นต่างแข่งเนาะโดยเด็ความผูกพันกับเพิ่นนั่นคือว่าล,ลายเติบ์แมนบ่ลายลายเลย,ยคือแบบชนิดกันมาเตะหึงนะแต่มาอ๋อแต่ก็อาะนชนิดก็พอเพินแต่ว่ามันก็ผูกพันธ์่ะแหละโดยเพราะว่าความดีของพอเพิ่นเนาะโดยดีดีแหง้งอันนี้แบบแบปบอย่างบรรยายแล้วมันบรรยายบอกออกหานะโดยโดยแล้วแต่การกินการอยู่การนอนนี่คือเพิ่นดูแลเบิดเลยเพิ่นพาไปเที่ยว ครั้งแรกเนี่ยคุณภาพไปทางไหนก่อนน้องล่ะไปวัดอ่าพระทองโอ้ยบอรซื่อๆบบเดี๋ยวอยู่แถวกรุงเทพโดยโดยแต่ว่าเป็นพระอ่าที่ทองบ้าเลยออืในตัวพระจะเป็นทองบ้าเลยโดยโอ๋อโดยคันบ้านเฮาก็ฮ้องว่าเป็นค่ํานะอือๆๆแล้วต่อมาได้ซั่นน้องล่ะต่อมาบ่ออืจังว่าเด้อเนี่ชื่อว่ะไ้ตลาดน้ําบ่อ่าตลาดอัน กับสลัดยังลืมแล้วมันอยู่นู่นนั่นะบอบริเวณบบข้าบาร์เตลาดอีกตลาดหนึ่งคนเมื่อกล่ก็คือล่าอันไปเที่ยวแต่เที่นี่ทะอลทะเลบ่เคยเห็นก็ได้เห็นเมืนบอกเลยหายใจต่อคนกัดดูเรียไปเลยกุ้งใหญ่ก็ได้กินเถอะนะมาช้อนเชมีพังเนี่ยเฮงนี่เกือบเกือบซ้ำแขนเกือบแขนน้องสว่างน้อยกลัวไปแท้ ก yeah. yeah. well, right> <yeah <Okay, ุ้งยันแมนเยอะเย่คอยว่ายันแขนน้องชาวบังน้อยกว่าตามที่ข่อยเบิ่งในคลิปข่อยว่ากุ้งตัวเบลอหิวหิวหัวมันขึ้นเพราะว่ากลัวแขน่จริข่อยเบิ่งไหมอ่าเนาะเข็ดมันยังบวชตุยจึงขันไปพ่อเพิ่นเลี้ยงดีมากยังตัวน้อยคือเก่าเนาะโดยโแแค่น้องชาวบังคือว่าเราเพิ่นกลับไปคนตัวน้อยแน่เนาะอ่ามันสึกว่าน้ำหนักขึ้นอยู่ตั้งแต่ขึ้นมาโอ้น้ำหน่าจะขึ้นบมื่อไรหรอก ขึ้นอเมื่อไรก็คือที่ผ่านมาเนี่ก็คือนอกเนี่ก็ไปพอนพาไปเที่ยวทะเลหรือว่าไปเที่ยวทุกๆแห่งที่นอกอยากไปเนาะคือเงินทุกวันช่กยต่างพอ่นเปคนดูแลเบิดเลยโอ้โดยก็ถือว่า่นก็ดีนันาหละเนาะก่อนสิกลับพอเิ่นก็ให้เงินนําโ่าเดินทางอะ่าเดินทางเข้าหรือว่าเขาจากไปเที่ยวท้างในก็ไปหนะเนาะ อืมก็ถือว่าดีแห้งดีแห้งโดยอันที่น้องสว่างมากอดเพื่อนนี่ติดต่อหาพ่อคนอยู่บ้ติดต่อติดต่อเนาะโดยโอ้โดยโดยมันก็คือสิดีใจเนาะที่ว่ามีลูกสาวเขาไปอยู่น้าเพลอีกคนเนาะโดยเมันก็เชม่นไม่ว่าก็คือคิดฮอดลูกๆเด้เพื่อนมาตั้งแต่ลูกๆมาอยู่กันคิดฮอดเพื่อนก็อยู่คนเดียวอยู่คนเดียวแต่คือสมมติว่าน้องสว่างนี่เพื่อนอยาก ให้ไปยูแบบว่าเป็นลูกบุญธรรมเพิ่งยังชีนะ่าก็พร้อมที่จะไปยู้เพิ่นอยู่บ่จังวายแล้วจังวาเนาะโดยย่านคนทางนี้คิดฮอดและย่านคนทางนี้คิดฮอดโดยมาได้คำว่าเป็นลูกฮักกับแบไปมาสันนัลล่ะเนาะโดยฮักกัไปด้วยบุได้เพราะว่าทางนี้กะ กินแม่กินฮอดเนาะไปสิไปมือกัตามูตามโปให้กินฮอดด้บ่ติโอ้ยพี่น้องเอ้เนาะอาเชิญจ้ะว่าสิไปอยู่เป็นเดือนเป็นปีเนาะแม่นเออน้องสมมข่อยอยู่ทางพี่ก็ผัวกับเมียกยกันบ่แม่นบ่เป็นหยังว่าซอมไ้สัไปแค่สิไปมือผัวกับเมียยกัน่บ้านหพี่น้องซอมไ้ซอมไ้ว่าบัดลกไปเอาผัวลี จเย็ดไหนได้หรอผัวกันโยมียอมันเมียกัน่ยผัวก็คือว่าน้องสมบวังมีครอบมีคัวหรือว่าในลูกเลขครัวเป็นแต่งการแต่งงานกะสีว่าบอกคิดหอดคนได้แม่นบอกเอามันก็ชีสิี้ชินอืมฝึกไวเอาแต่งการแต่งงานเ่านกะเบาอกไปเนื้อนึงเบาอกเบาใจแบบแบบนึงเนาะอ่าโดยโดยโดยอ่าแป็พี่น้องก็ถือว่าน้องเพื่อนีนก็ถือ แต่ว่าคนแบบหากะมาแน่แหละกับเมารถเมาล่างแน่อาจจะเพียเนาะห่างไกลกับแบบไปยังหมู่ฟ้อมงไปไหนยังหมูม่ฟ้องปไปอันนี่กับสาลายก็อยากมาถามนอ้องเพื่อนคืออะไรมีโอกาสได้ไปฮะน,นะสาลายก็อยากไปอยู่หักแต่มันกับผมมีโอกาสอีกอย่างมั่งกันทุกวะไแล้วงน้องชมวังเนาะการไปมันก็ต้องได้ใจกระจายมันบอกเม่ห้องคายเข่า<อ>บนเหล่าน้าองหมู่จุกข,ขอนาะเพื่อคา,ารุดคาคือชื่ออยู่ชื่อกินในของผมโอ้พี่น้องเลยแต่ล่าสุดที่ว่าน้องสมบังไปเที่ยวที่ว่าหลังจากที่แยกกระโพเพื่อนน้องสมบังไปเที่ยวเสร็จในน้องแบบอ่า อ๋อที่จำได้เนาะดูซื้อคนถ่างเงาก็มีไปเที่ยวงานกาชาดแล้วก็เที่ยวชวนลุ่มบ่อันเดียวกันบ่อันเดียวกันโอ้ซื้อเพิ่นยาวเลยซื้อยงาแล้วก็ไปเที่ยวอยู่อ่าวัดตามนังหรอกจะซื้ออะได้อีกอะไรกันโอ้ที่ว่าวัดใส่อย่างเนี้ยลำๆนะบ่ที่ว่าน้องสืวางแต่งแบบอันนั่งนุ่งผ้าอันบ่โดยโอ้อันนั่นนะ เิ่นเฮ็ดยังอะไรแบบบอนเพิ่นแสดงนางนี่ยังนี่บ่แม่นโอ้คือซีเมนเป็นวัดเก่าแก่เนาะแม่นเป็นวัดเก่าแก่แล้วก็ผู้คนนิยมไปเที่ยวเพราะว่าอ่าเป็นสถานที่เก่าแก่่าทุกคนไปเที่ยวหั่นต้องแต่งตัวแบบนางนุ่าไได้บ่กก็แล้วแต่ผู้อยากแต่งชุดธรรมดาเข่าก็ได้แต่ว่าส่วนหลายก็เพิ่นสิอยากใส่ชุดย้อนยุคเพราะว่าเที่ยวบ่อนเก่าแก่นี่ก็อยากสิได้เซลฟี่งามๆโดยก็ว่าแล้วก็ ถ่ายหรือว่าเก็บไว้เป็นที่ระลึกเนาะโดยว่าครั้งหนึ่งจะไปนะได้ไปครั้งหนึ่งก็ต้องอย่าเก็บไว้แหละเนาะโดยอ่านอกสว่างได้ถ่ายอยู่บะฮูตัวเองที่ว่าแต่งนุ่เข้ามาก็ได้ถ่ายเยอะกวโอ้โหคือเราพันที่ได้ใส่ชุดแบบนั้นเดยคันแต่งดองก็คือดิบ่ได้ใส่ปันนน่ะเห็นแม่แต่งนี่ยังไม่ได้ใส่ปันนั่นคือว่าอีกชั้นเลย้องละเห็นแม่แต่งแม่กับไม่ได้ใส่เต็มยศกับชั้นเลยโอ้เห็นแม่แต่งแม่กับไม่ได้ใส่เต็มยศโดย เจ้าเกิดมาท่านต่อแม่จะแต่งงานบ่บ่เพื่อนไทย่ไื่อนไทยบุ้ยว้ยโดนี่กคแซวแค่จริงกาพูดอย่างไอยากแซลน้องเพิ่นให้พี่น้องไอโดยโดยโดยเนาะสิเจ้ากระทำไปแลาวแม่ลานคืนจนยิกเพื่องเบิดกล่องนลยโอ้ยเนาะเปยังคืนบ่เลยเฮอพี่น้องไงทือว่าน้องเพิ่นนี่บ่ได้คุยกับสาร้ายเหิงแต่คืนบ่เนาะแม่นเสียเละ หรือว่าเป็นน้ำสาลายแซลน้องแห้งจักเนาะแานแมนจกนักหละโดยโดยอันนี้ก็แซลน้องเ,ลเพลพีนองเลย <c oughs> แบบอันที่ว่าน้องสว่างประเทศที่ว่าตึกสูงๆนั่นแะเพิ่เอนยมาตึกอย่างตรงนัานจังว่าเด้อนี่ผู้ไปถ่ายก็ลืมจําได้แต่ว่าเป็นตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยถือว่าขึน้นไปหนันลยดิบดีด้วยเป็นมัด้ดิบดีเลยสูงประมาณสามร้อยสิบสี่เมตรอูโหชั่นตัวที่ชมมังขึ้นนะ สั้นตัวน้องสว่างขึ้นล่าสุดอันแบบอันเหยียบกระจกอันบอกนั่นล่าสุดเลยสามร้อยสิบสี่เมตรเจ็ดสั้นนะขึ้นเพราะคุณเฉกชัดเจ็ดสิบแปดสัตวจะไล่ขึ้นได้เข้าเดียววะหรือดีไรหัวใจเยอะหัวใจจะจีบไปอ่ะเนาะคอยว่าให้คอยขึ้นียังนอกสว่างที่ว่าเข่าดิบเลยคือรถไฟวิววิววิวนะคอยเข่าตรงนหัวใจคอยชะลอบเ็ดเลยโหดผนเอาคืนท่อนนะบอกขึ้นไปหันออกมาแล้วเป็นยังไง บได้ยินเลยเหัวขึ้นสูงเลยอ่ะบ่าอย่างบได้ยินกบได้ยินค่อยๆมันเอืดนะบอด้ยินเบาๆโดยโดยปกติกับหูตึงนี่แล้วบัดซีบไดี้ผัวนะบัดซีบอดี้ผัวแล้วก็เอเปิดเผยแล้วบัดนี้หูตึงน้ำบัดนี้หูตึงแท่าบอดี้ยินเสียงนั่งขับไปยังตื่มดิเติมขับไปเลยอ้าวแล้วแฟนพี่เราไงอ่าคือว่าเนาะหลายคนก็เห็นน้องสว่างประเทศหรือว่าไปเซรรยาการจะฟังไทยนั่นแหะเนาะ หลายคนอาจจะคิดฮอดคิดเทิงนะแม่น้องสว่างอืเห้าเห็นน้องสว่างกลับมากกอ้ว่าเขาไปเยี่ยมไปยามเม่งก็น้าว่าเป็นังไไปเที่ยวไทยวันสัปนาหเนาะบางเธอมีโอกาสสไลด์ได้ไปกับน้องเพิ่์ดได้สะแม่นบางเธอมีเอฟซีผู้ใหญ่ใจดีเนาะโอ้ทีมมีผู้ใหญ่ใจดีกระเป๋าใหญ่มากทิมปุให้เราเยอะ้องสว่างเนาะวิ่งอแม่สไลด์เนาะน้องสว่างดีใจแม่แท้เด้อเวลากัก่อนสิไปกับให้น้องเพิ่์ดเศร้า มาลดซะก่อนอ่าตอนนี้ยังหน้าซีนหน้าเชียวอยู่อืมเนาะี่น้องเอ้ยอันนี้มาหาน้องเพิ่นก็ค่อยคําเด้อครนพี่น้องเนาะก็บ่เป็นหยังเนาะก็เฮาก็ถ่ายได้เนาะถ่ายได้บ่เป็นหยังก็ถือว่าาแสงอยู่ยังมัวๆเนาะนี่เนาะมัวเลยยมัวเลยแม่น้องสบางเปิดแสงบ่เจ้าหบ่จักเปิดแสงอยู่อบ่แม่นซั่นบ่เออลเนาะโอ้แม่สบางบ่ได้เปิดแสงเลยเนาะ ภาพมืดตืดเลยโอ้ยเนาะแม่นอกสมบังิเลยอันนี้มันกับใครเนี่ยบ้านนเนาะอันนี้คนงามกะงามคือเก่าอันนี้รถมืดตืดเห็นเราลำปื้อปื้อติคนงามเห็นเราลำปื้อปื้อโอ้ยเนาะเจ้ากันเนาะอันนี้กะบูเป็นยังนั่นแหละเนาะว่ากันเองกันเองทั้งประสาทนี่พี่น้องเลยอ่าเมื่อกี้กะคือว่าอะไวมาฮอดพ่อคุณแม่กะมีอย่างเนี่มาฟังมาต้อน มีของเอฟซีฝากมาแหละไม่แต่ของเอฟซีของน้องสว่างบ่มีเลยกัมีเสะพานค่ะก็บ่ค่อยหลายเพราะว่าจนหลายสิมีแต่ของพ่อพ่อของแม่เป็นหาใส่ยากยู่ไทยค่อยไิน์เบาใช้โยบะ ่อยไปที่ไหนอยเราไม่ได้เห็นเนี่ยมันคอยลากกระเป๋าเสื้อผ้าน่องสมวัางมาโอ้ยว่ะย่างไปใส่เราไม่ได้มีแต่ลากกระเป๋าเสื้อผ้าน่องสมวังมาพอได้แล้วสมวัางมาเรื่องซื้อเสื้อผ้าป่ะเมนบอกกระเป๋าเดียวตอนกัปสามกระเป๋าลากเด้อโอ้เพลงพี่น้องเลยการสั้นเนาะแม่น่องสมวังเนาะเข้าไปมันก็ต้องอยากชื่ออยากจ่ายแม่นบอกถ้าห้าสิไปใส่มันก็เงินค้ามันก็ต้องเตรียมพร้อมเนาะถ้าไปได้แม่นบอก เขาบอกมีเงินกับบกก้าเข่าในเมืองในหน้าได้เนาะแม่เจอว่าก็เลือกสื่อแต่ปัญหาใส่แม่เนี่ยแม่เป็นคนหุ่นดีพอดเนาะใส่ใส่น้อยๆเอวเอสกับแม่หาเนี่ยโอ้เวลากับแม่เจ้านี่ค่อนข้างหาเสื้ออยู่ทางใครยากเลยโดยถ้าซื้อก็มีติดลองแบบอ่าถึงแพงแน่แบบหาลอยหุ้นลอยประมาณนี้นะอยากซื้อให้ยวะซื้อแล้วแบบเพื่อขามาล่าแบบ เขาเสือม uh, uh, ันบวพอดีฮะนะโอ้ยยาบ้าเมอ้วนพืชแมนมันกลับไปเปลี่ยนกับมันไก่ฮะนะโอ้ยขาดรถขาดไล่กับเบิร์ตไปแล้วก็เลยลําบากแน่จังหน่อยก็เลยบ่าเลยซื้อของแม่เนาะแมนซื้อแต่ของพ่อกับของน้อกๆแมนบอกโดยโดยเป็นของกินแทนให้เป็นอ่ะอ้วนขึ้นแม่จังหน่อยเนาะอ่นดีแม่อ้วนแตดแมันยังให้อ้วนมาในีเนาะเอ้าบวาในี้าเฮ้ยพี่น้องเลยก็ถือว่ามวนซื้อเนาะล่ะเนาะไปเที่ยวกันได้เนาะโดยถ้ามีโอกาสกั อยากไปอีกอยู่หมพี่น้องเนาะกะ็รอรุ่นรอดชมผูแล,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 ลต่อไปเนาะถ้ามีโอกาสแม่พี่น้องเลยหากแต่คือสิบพ่อสำนีตีกะจังไยเนาะยังจะได้ไปเยี่ยมยามพ่อพันจิหรอกเนาะโดยโดยโดย,โดย ป้าจังไดแม่สมวังเฮาก็คือว่าคำเติบด้เนาะงแม่จะเริ่มสีมะม่วงแล้วแม่จะสีได้ขอตัวแล้วบ้านนี้เนาะตาล้องสมวังก็จะเป็นมีแพนน่าแล้วบ้านนี้คำในได้จ้ะ <c oughs> เอออาอโดยโดยโอาจังไดกระทั่งเอื้อไล่กับแม่น้องสมวังก็สีได้ขอตัวจบคลิปเนาะโดยก็ไปพ่อการคลิปหน้าถ้ามีโอกาส สิเข้ามาดีนําน้องสว่างอีกคือเก่าแลล่ะเด้อโดยโดยมาเบิ่งเพ่นชาตน้องแน่พาตกแต่งถือว่างามเด้อบดนี้เยโอ้เนาะอ่าป้าสาสิได้กลับแล้วเนาะสดีเด้อน้องล่ะสดีโดย